ลูกจ้างไปทำงานได้ประมาณ 3-4 วัน หลังจากนั้นนะครับ ลูกจ้างก็มีเหตุอันจำเป็น ก็คือลูกป่วย และลูกจ้างก็โทรไปลางาน ก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ หลังจากนั้นพอจะกลับไปทำงานโทรไปสอบถามแล้ว ทางบริษัทบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้ว ในกรณีแบบนี้เนี่ยลูกจ้างที่ทำงานไป 3 วัน 4 วันหรือ 5 วันเนี่ยลูกจ้างถามว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าจ้างหรือไม่ ก็คงต้องตอบกันตรงๆชัดๆตรงนี้เลยนะครับว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะทำงานกี่วัน วันหนึ่ง2วัน 3 วัน หรือว่าเป็นรายชั่วโมงเนี่ยยังไงลูกจ้างก็ต้องได้ค่าจ้างนะครับ แม้การลาออกนั้นเนี่ยจะไม่ชอบด้วยระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน มันคนละเรื่องกันนะครับ มันคนละเรื่องอย่าเอามาปนกัน แต่นายจ้างมักจะอ้างว่า ถ้าลูกจ้างไม่มาลาออก ไม่มาเขียนใบลาออก ไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ลูกจ้างจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าจ้าง ในวันที่ทำงานไปแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของบริษัทเพื่อที่จะไม่จ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างนั่นเอง ปกติแล้วเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นกับบริษัท subcontract ซะส่วนใหญ่ เมื่อบริษัท subcontract ส่งลูกจ้างไปทำงานในสถานประกอบการ ปรากฏลูกจ้างทำงานไปได้ 2-3 วันแล้วก็ทนไม่ไหวก็คืองานอาจจะหนักไม่ตรงใจหรือได้งานที่ใหม่ ก็ออกจากงานโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนายจ้างไว้ล่วงหน้าตามระเบียบข้อบังคับกำหนดนะครับ บริษัท subcontract ก็จะเอาเหตุนี้มาอ้างเพื่อไม่จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ลูกจ้างจะต้องได้รับค่าจ้าง ทุกบาททุกสตางค์ตามที่กฎหมายกำหนด เท่าเวลาที่เราทำงาน ทำงานเป็นชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็ต้องได้เท่านั้นทำงานกี่วันก็ต้องได้เท่านั้น แต่ลูกจ้างจะต้องรอให้ครบรอบการจ่ายเงินก่อน นั่นหมายความว่าลูกจ้างทำงานไปได้3วันนะครับ แล้ววันครบรอบจ่ายเงินเป็นวันสิ้นเดือน ลูกจ้างต้องรอถึงวันนั้นก่อน ถ้าถึงวันครบรอบการเงินเดือนออกแล้วเนี่ย เงินเดือนไม่เข้า ลูกจ้างค่อยไปใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับ เรื่องการใช้สิทธินี่ก็มีการถามมาบ่อยเลยว่า ต้องทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่ได้ลูกจ้างถ้าไม่ได้ค่าจ้างทำอะไรได้บ้าง ก็จะตอบง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดทำงานแล้วไม่ได้เงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างหรือ overtime หรือเงินสินจ้างต่างๆ ตามที่ข้อตกลงกันไว้แล้วนายจ้างไม่จ่ายให้ลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างจะต้องไปใช้สิทธิตามกฎหมาย ก็คือไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน ใช้สิทธิตามมาตรา 123 นะครับ หรือหลายคนเข้าใจคิดตรงกันนะครับว่าเป็นเอกสารคร.7 นะพอเราไปเขียนในเอกสารก็จะมีระบุชัดแจ้งเลยนะครับว่าลูกจ้างชื่ออะไรอย่างไรแบบไหนเป็นประวัติส่วนตัวทำงานที่ไหนนายจ้างชื่ออะไร และมีเงินค้างจ่ายเป็นเงินอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเงิน ค่าจ้างค้างจ่ายนะครับทำงานไปแล้วกี่วันไม่ได้ค่าจ้าง เงินค่า OT หายไป นะครับหรือว่ากรณีลาป่วยแล้ว ลาป่วย1วันไม่มีใบรับรองแพทย์หรือมีใบรับรองแพทย์แล้วนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างให้ เราก็ไปใช้สิทธิ์ขอเรียกรับสินจ้างค้างจ่ายจากนายจ้างได้สามารถเรียกย้อนหลังได้2ปีนะครับหลังจากวันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อออกงานมาแล้วหรือว่า พ้นสภาพความเป็นลูกจ้างแล้วหรือว่ายังทำงานอยู่แต่ใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกเอาเปรียบมาถูกโอหายมาหลายเดือนแล้ว ทวงถามก็แล้วไม่ได้ก็ไปใช้สิทธิทางกฎหมายได้เมื่อยื่นคำร้องแล้วนะครับใช้สิทธิตามมาตรา123แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐจะมีเวลาในการสืบค้นข้อเท็จจริง30วันก่อนในเบื้องต้นนะครับถ้ายังไม่ได้ข้อเท็จจริงเนี่ยสามารถยืดเวลาไปได้อีก30วันก็เป็น60วันแต่ส่วนมากเจ้าที่รัฐจะใช้เวลาประมาณ45วันในการออกคำสั่ง นะครับตามมาตรา124ก็จะออกคำสั่งสมมุติว่า สืบค้นข้อเท็จจริงแล้วเป็นจริงอย่างที่ลูกจ้างบอกนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างสินจ้างค้างจ่ายให้ลูกจ้างเจ้าหน้าที่รัฐก็จะออกคำสั่งใช้สิทธิตามมาตรา124ออกคำสั่งให้นายจ้าง จัดจ่ายสินจ้างค้างจ่ายตามที่ลูกจ้างเรียกขอรับจากนายจ้าง นะแล้วนายจ้างก็จะมีเวลาในการปฏิบัติตาม คำสั่งมาตรา124นะครับและมาตรา125เนี่ยนายจ้างจะต้องปฏิบัติตามภายใน30วัน ภายใน30วัน นะครับนายจ้างก็จะจัดการจัดจ่ายให้ถ้าไม่จ่ายให้ก็จะเป็นคดีมีโทษอาญาทั้งจำและปรับเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายจ้าง ลูกจ้างก็จะเกิดสิทธิ์ครับเกิดสิทธิ์ในเรื่องของการไปเขียนคำร้องขอเรียกรับจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างที่ทำงานทำมาแล้วไม่ได้หรือค่าชดเชยตามกฎหมายที่นายจ้างไม่จัดจ่ายให้ลูกจ้างก็ต้องไปเขียนขอรับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ในกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายให้นะครับคณะกรรมการพิจารณากองทุนก็จะพิจารณาจ่ายให้ลูกจ้าง ถ้าเป็นค่าจ้างค้างจ่ายก็มีเพดานในการจ่ายครั้งหนึ่งนะครับเพดานในการจ่ายไม่เกิน 15,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เรื่องของค่าชดเชยก็จะมี ขั้นบันไดในการจ่าย30วัน50วัน70วันนะครับ3ลำดับขั้นขึ้นอยู่กับคุณสมบัติอายุงานของลูกจ้างด้วย นะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าถ้าเราไม่ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างไปเขียนคำร้องแล้วใช้เวลากี่วันในการที่เจ้าที่รัฐจะพิจารณาเพื่อออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายนายจ้างมีเวลากี่วัน แล้วช่วงที่นายจ้างมีเวลาและยังไม่จ่ายเราเกิดสิทธิ์อะไรบ้าง นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น และนายจ้างก็ยังจะมีสิทธิ์ในเรื่องของการไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ก็คือต้องเอาเงินจำนวนดังกล่าวไปวางไว้ที่ศาล เมื่อเข้าสู่กระบวนการศาลแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่จะต้องไปสืบค้นข้อเท็จจริงไปไกล่เกลี่ยเคลียร์เพื่อจบกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็ตอบไม่ได้หรอกว่าระยะเวลามันจะนานแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับทั้งสองส่วนฝ่ายจะสามารถพูดคุยตกลงกันได้นะครับ